นี่ท่านผู้ชม
อย่าไปจับได้ไปไหนเดี๋ยวลูก
ไม่มี นายหัวว่างนี่แบ่งยางหกซี่ ให้ลูกน้องหกให้ลูกจ้าง
เออ ต้องมาว่า
เอ้ยให้ลูกจ้างหกนายหัวเอาเต่าซี่นี่กินเลย
กี่ มีกี่ตุ้งนะ
นี่ขี้ทุ่งเลยโล20 บาท ถึงนี่ต้วนลูกจ้าง3,000เรือต้วนนายหัวต้องพัน
อ่า อ่า
หกซี่แต่ไม่จ่ายนายหัวเอาหกนะ ให้ลูกล้านล้านหกนายหัวเอาซี่
ไหนว่าสี่
แหลกความใจตึงขนาดไหนเอาแต่ นี่ลุงไข่ครับก็น่าแดง
แต่ถ้าว่าได้ตัดทุกจานไปแล้ว
ครับมันครับจริงนะ
หกสี่แต่ให้ลูกน้องหกเท่าแก่เอาสี่
มันเลี่ยงแบบยาม
ไม่มีแล้วภาคใต้เนี่ย
เจ้าโลกยาว
ครับอันนั้นที่ว่า
ไม่มีแล้วทั่วประเทศไทยนี่ไม่มี
ถ้าว่าผมตัดยาวเลย ทุกวันเลยไม่ได้
นายหัวเอาสี่ลูกจ้างเอาหก
เราต้องเว้นไว้
มันพลิกไม่ได้
เนี่ยครับท่านผู้ชม
เพราะว่ามีแต่น้ำ
ผมก็เลยมาตัด กับนายหัว
เดี๋ยวตอนนี้ก็มีมาท่วนเดียวดีเล่นู่นเดียวนะ
เนี่ยครับผม อ๋อนี่
วันนี้ก็แจกกับร้อยการเมือง
นี่ครับผม
แจกแต่นี่ไม่แจกตังค์เหรอ
นี่เตรียมม่านกล้องเรากัน
มาไม่แจกนี่แจกอันนี้ผม
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ไอ้ดูก่อน
บ้ายอแล้วลูกไอ้
เอาเลย
ยอมยอม
ไม่ก็ดีไปนั่นเลย
นี่ท่านผู้ชมครับผม
ตังมาแล้วตังมาแล้ว
เดือนนี้ตังอันนี้
นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือ
เกี่ยวการเมือง
เขตปากใต้บ้านเรา พนม
ต้นดอกแก้วผมได้นี่มานะปีกันนะ
อำเภอพนมครับผม
ได้เป็นนั่นนะ
เนี่ย
รวมต้องแบงมาตามบัตร
สุราษฎร์ธานีเรา
สุราษฎร์ธานีนี่คือขอสมาชิกเขตห้า
สนับสนุนคนบ้านเรา เนี่ยปากท้องดี
ลุงไอ้เขตห้าเนี่ยนี่ นุ
นี่ครับผม
กูลนี่หัวหน้าพรรค
นุกูลพูลสวัสดิ์
มาอันดับหนึ่งอยู่กรุงเทพอ่ะวัน
พรรคก้าวไกล
นี้ มา
โอ้
เนี่ยท่าน
อันดับหนึ่ง
ที่หนังกับลุงไข่วันนั้น
ผู้ชม
อ๋อวันที่ผมจวนวันนั้น
ครับ ฝากด้วยครับท่านผู้ชม
ใจจิตใจเสียงวันที่
พรรคพวก พี่น้องบ้านเรา
วันที่ 14 พฤษภาคม ไอ้เรื่องนี้หนุ่มใกล้ดี
<laughs> ผมครับโปรโมทให้ลุงใกล้กันในปัก
ไอ้หลงเดี๋ยวบอกไปก็ ถูกต้องนะ
โอ้นี่
การเมืองกัน
ตรงหน้ามุ่น
คนติดตาม
โอเคครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
มา